ชายยาจกคนหนึ่งมีชื่อว่าบักทุย เขาอาศัยอยู่ในห้องน้ำร้างใกล้เชียงกง ทุกวันเขาต้องทนนอนกับเสียงการแข่งของพวกวัยรุ่นเฮอหมอย ที่ชอบนำรถมาแข่งขันกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง หกโมงเช้า แก๊งวัยรุ่นพวกนี้มักจะขับรถบ้านๆแต่ภายในห้องเครื่องนั้นไม่มีอะไรเหลือเค้าโครงเดิมแม้แต่น้อย บักทุยต้องทนอย่างนี้มาหลายปีแล้ว วันนี้ก็เช่นกัน เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนถึงตีห้า พวกเด็กแว้นพวกนี้บางทีก็มากวนตีนเขาโดยการถอยรถมาปล่อยควันไอเสีย จนแล้วจนรอดความอดทนของบักทุยก็มาถึงจุดสิ้นสุด แม่งเอ้ย ไม่ทั้งคืนเลยพวกเชี่ย แข่งรถหาพ่อไงกูจะนอน ใช่ พวกเรามาตามหาพ่อ แกมีพ่อกับเขาบ้างหรือเปล่า พ่อพ่อกันละ ผมไม่มีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายน้าอาหลานเหลนหลน ผมไม่มีใครเลย
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือถึงเธอ
หา หาพ่อให้ผมเลยพ่อคุณไม่ใช่พ่อผม ไปหาเองบักทุย งั้นผมจะไปหาพ่อผมเอง มาแข่งรถกัน ไหนรถของมึงกูอยู่มาสิบปีเห็นแต่มึงนอนอยู่ในห้องน้ำ อันไงรถกู โดมินิกโปเตโต้เฮีย เฮียหมาเยี่ยวใส่ด้วย <laughs> มึงจะเอายางมาแข่งกับรถเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า มึงกล้าท้ากูก็กล้าจัดให้ถือว่าขำๆไหนๆก็จะเช้าแล้วถือว่าเป็นการแข่งปิดงานไปเลยก็แล้วกัน มึงเห็นหมาตัวนั้นไหมถ้ามันเห่าเมื่อไหร่ก็ไปได้ ได้เลย เห่ายังเห่ายัง เห่ายังเห่ายัง เออ โอ้ยมันจะเห่าไหมเนี่ย เฮ้ย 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 มอไซค์ผ่าน เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหม็นขี้โอ้ย ชนะแล้ว เย้ เย้ ชนะแล้ว ชายหัวโล้นคนนั้นต้องมาตายก่อนเพราะเขาแท้ๆ เขาเลยสัญญากับศพของดอมินิกปอเตโต้ว่าจะตามหาพ่อให้ โดยการแข่งรถ เพื่อพิชิตนักแข่งไม่ว่าหน้าไหนบนท้องถนนนี้ เขาจึงได้นำซากรถนั้นไปยังเชียงกงเพื่อหวังจะนำซากรถนั้นไปดัดแปลงและนำไปแข่งใหม่อีกครั้ง
มาทำอะไรมึงเก็บซากรถมาขายอีกแล้วเลย
ผมอยากจะเป็นนักแข่งรถมืออาชีพครับ เลยเก็บมาจะสร้างรถในฝันแล้วก็เอาไปแข่ง
เฮ้ยว่าไงนะ
นี่ครับรถคันนี้เลยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรถแข่งหน่อย ผมเพิ่งชนะมาจากการแข่งตียางเมื่อเช้านี้ที่เหลือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เลยครับ
อ๋อแล้วกูจะทำให้แล้วกันนะ
โอ้ยคนที่อะไรดูดท่อรถ ไม่กี่วินาทีต่อมา รถคันแรกในชีวิตของบักทุยก็ได้เสร็จสมบูรณ์ โดยเป็นการนำเอาช่วงล่างของ อี สามสิบ เอ็ม สาม มาดัดแปลงใหม่และได้นำหัวกะโหลกของดอมโปเตโต้มาติดไว้หน้ารถ
เอาเราวิ่งจับเวลาไปบนทางด่วนแล้ววนกลับมาที่เดิมเข้าใจไหม
ในขณะนั้นเองก็มี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด คันหนึ่งขับอยู่บนถนนเจ้าของรถเป็นนักธุรกิจพร้อมกะหรี่ ไอตัวแรงนี่มันอยากลองของอีกแล้วล่ะสิ
ถึงรถกูไม่แรงแต่ขับแซงมันอย่างไว
มึงก็ลองดู เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ยมึงมาจากไหน
โอ้ยรถบ้าอะไรวะนั่นน่ะ
โอ้ยชิบหายแล้วข้างหน้าสะพานขาดเบรกเบรกเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเบรกไม่ได้ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วกูลืมต่อสายเบรกให้มันอีหนูขับรถไปดูดิ
โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยนึกว่าพระพิฆเนศมาโปรดแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันใส่หมวกกันน็อกปลอดภัย
บักทุยได้ถูกนำตัวกลับมายังเชียงกงพอบักทุยตื่นขึ้นพวกเขาก็มากินข้าวด้วยกันโดยกับข้าววันนั้นคือแกงล้อแม็ก แกงล้อแม็กเลนโซ่ซะด้วยว่าแต่อีหนูนี่ใครครับเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนลูกหลานเหลนโรนเขาเองว่าแต่ทำไมมึงถึงจู่ๆอยากแข่งรถวันๆกูเห็นมึงไปเก็บแต่เศษเหล็กจากพวกเด็กแว้นมาขายมีเป้าหมายในชีวิตแล้วแหละผมได้ยินนะว่าการแข่งรถนี้มันจะทำให้ผมได้หาพ่อของผมเจอครับ กูและพ่อมึง พ่อ ไปที่ไหนไอ้เวนกูล้อเล่นกูไม่ใช่พ่อมึงหรอกนะอย่างน้อยก็ดีที่มึงลุกขึ้นมาทำอะไรกับชีวิตมึงบ้างแต่เหตุผลที่ไปแข่งรถเพื่อตามหาพ่อมันฟังไม่ค่อยขึ้นกูนึกว่าหนังจีนแล้วอีหนูคนนี้ไม่คิดจะพูดเลยนะเหรอเนี่ยนั่งกินอย่างเดียวเลยนี่เรามาเป็น character ไอ้หนูมึงพูดด้วยมันก็ไม่พูดกับมึง มึงอยากแข่งรถนักใช่ไหมบักทุยคิดซะว่านี่เป็นงานพิเศษของเชียงกงมึงออกไปหาเก็บอะไรพวกเด็กแว้นมาทำไงก็ได้จะแข่งแล้วยึดหรือทำมันเสียหลักแล้วก็เก็บไม่หมดเดี๋ยวกูจะทำรถในฝันคันใหม่ให้แล้วผมจะไปกับใครละลุงรถก็ไม่มีเออไปเถอะนะไปกับไอ้เต้ยเดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละไปแดกข้าวให้อิ่ม คืนนั้นเองบักทุยก็ได้นัดเจอกับบักเตยเพื่อที่จะพากันไปหาเก็บอะไรจากรถพวกเด็กแว้นโอ้ เออมาแล้ว โต้โศกโต้โศกให้นะโต้โศกโต้โศกให้นะโอ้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 เป็นเฮียอะไรมึงเนี่ย แล้วนี่รถที่ขนเศษเหล็กอะรถอีแตนเนี่ยนะ โอ้ยนี่ไม่ใช่อีแตนธรรมดาด้วยนี่เต้ยโศก twin turbo เชียวนะเอาขึ้นมาขึ้นมาเออ เออ เอาแล้วนี่สตาร์ทกุญแจเลย ใช่แล้วอีแตนรุ่นนี้สตาร์ทกุญแจไม่ต้องหมุน แกใช่ไหมแกแซงหรอก กูเห็นมึงแซงมึงเฮ้ยช่าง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 กันเลยมาเลย เฮ้ยย่อ
เฮ้ยทำอะไรวะน่ะเร็วจนกูตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ชนยังชนยังผมไม่ได้เก็บอะไร
นี่มันบ้าเลยเนี่ยรถแต่มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอเร็วจนล้อไปหมดแล้วปะเนี่ย
ไปไปลงไปเก็บแล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย อะไร เอส สองพัน ขายได้ราคาดีแน่นอน
ช่วยด้วยผมถูกลักก็ปี
เฮ้ยลงไป เฮ้ยเฮ้ย เออเออ มึงยิงทำไมเนี่ยมึงเอาปืนมาจากไหน นั่นมันไม่ใช่คนแล้วนั่นมันผีตายโหงฉันเห็นมาเยอะแล้วตอนเก็บซากรถต้องรีบกำจัดมัน ทำไปได้นะมึงเนี่ย จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ตะเวนเก็บซากรถ อะไหล่จากพวกเด็กแว้นที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหนชนิดอะไรพวกเขาก็เก็บหมดเลย คาเฟ่เวลาตีห้า ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในจุดศูนย์รวมของพวกขาซิ่งทั้งหลายที่มักจะมาแดกข้าวแดกกาแฟและดูรถ ต้นกบมีเบอร์ที่ไหนไม่รู้พวกมันออกตระเวนเก็บอะไรพวกเด็กแว้นและแม้แต่พวกของเราก็ไม่เว้นพวกมันจงใจเข้ามาป่วนเราโดยใช้รถอีแตนคันเดียวครับท่านข้ารู้ดีใครทำรู้ดีจังนะกวนตีนมันไม่มีใครอื่นหรอกที่จะทำแบบนั้นต้องเป็นเจ้าของเชียงกงแน่นอนข้ารู้แล้วจะเอาไงต่อครับท่านง่ายมากประกาศให้พวกเด็กแว้นรู้แล้วมันก็จะโดนเล่นเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร กี่วันต่อมาไม่รู้หลังจากบักทุยหมกมุ่นอยู่กับการเก็บเศษเหล็กบักทุยก็เริ่มบ่นกับหมาฉันจะอยากแข่งรถไปทำไมกันนะ ไปเก็บเหล็กขายดีกว่ารวยกว่าเยอะเลยนะไม่ต้องไปแข่งแล้วรถเดี๋ยวฉันไปบอกลุงดีกว่า ไม่ต้องสร้างรถแล้วเฮ้ยบักตุ้ยเฮ้ยเกิดขึ้นตุ้ยตุ้ย พวกเด็กแว้นพวกเด็กแว้นมันจับลุงกับหลานไปแล้ว เออพวกมันจับไปแล้ว บักทุยได้ยินดังนั้นจึงรีบไปขึ้นรถเพื่อจะไปช่วยลุงและหลานเจ้าของเชียงกงแต่เขาก็ไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนเขาเลยขับวนทั่วทั้งประเทศจนถึงเวลาค่ำมืด อ๋อนั่นมันพวกเด็กแว้นเนี่ย พวกมึงจับเจ้าของเชียงกงไปไว้ที่ไหน
แกฆ่าพ่อฉัน
คนไหน
ก็คนหัวละโลนต้นเรื่องไง
ฉันไม่ได้ฆ่าพ่อเธอนะฉันไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำนั่นมันเป็นอุบัติเหตุพ่อเธอขับรถเสียหลักเองต่างหากแล้ว
เป็นน้ำลายเปล่าๆพูดกับมึงละ
บ่นเหี้ยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องไปแล้วเหี้ยไม่รู้แล้ว
เลือดตังเลือดตัง
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ช้างช้าง ดาวสวยดีนะ
แกช่วยฉันไว้ทำไมแกฆ่าพ่อฉัน
เธอจะคิดว่ายังไงมันก็เรื่องของเธอ แต่ฉันน่ะพูดจริง ฉันก็แค่วิ่งไปตามทางของฉัน พ่อเธอน่ะเสียหลักเอง มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนี้ฉันก็เลยอยากจะช่วยชีวิตใครสักคน จะได้ไม่ต้องมาตาย เพราะความเร็วอีก
พ่อฉันพูดไว้ว่าถ้ารอดจากการขับรถชนช้างจะพบเนื้อคู่จุ๊บจุ๊บ
บอกฉันมา ใครจับเจ้าของเชียงกงไป
น่าจะพวกสตรีทราสิตพวกนี้มีอิทธิพลมากมาเฟียวงการรถ
พวกมาเฟียงั้นเหรอ พาฉันไปหามันหน่อยสิ และที่สำคัญพวกเราต้องการรถ และแล้วบักทุยก็ได้รู้ตัวการของคนที่จับเจ้าของเชียงกงไป ก็เลยจะสร้างรถเพื่อไปจัดการกับมัน
บอกฉันทีจะเอาชีวิตฉันไหม ฉันไม่ใช่เกมที่เธอควบคุมได้บอกมาเลย เธอมีเวลาไหม อยากให้ลองดูอีกสักครั้งเป็นไร บอกฉันที่ว่ารู้สึกยังไงยังไง baby เธออาจไม่เชื่อแต่ฉันไม่สนใจหรอกนะพาฉันไปสุดปลายฟ้าไม่ได้ ฉันสัมผัสได้ถึงไฟรักเธอรู้สึกถึงมันไหม Are you ready for me? Are you ready for you? Are you ready for me and you? Are you ready for me? Are you ready for you? Are you ready for my love is too?